ดูเครื่องนี้ครับ Powmr Hybrid Solar Inverter ของคุณวัดครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น POW-HVM 6.2K Pro ครับ รุ่น Pro หน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีทั้งรุ่นที่ไม่มีสวิตช์ด้านหน้า แล้วก็มีสวิตช์ด้านหน้าแบบนี้ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Pro ครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ กดหน้าแรกครับ จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีไฟ AC นะครับ มีไฟแผงครับ แล้วก็ฝั่งโหลดนะครับ มีสัญลักษณ์ GT นะครับ ที่แบบนี้ ไปดูการตั้งค่ากันครับ ก็จะเหมือนกับรุ่นฝาขาวครับ ผมตั้งเป็น SBU ตั้งชาร์จที่ 40 แอมป์นะครับ กับแบตเตอรี่ 200 เมนู 12 นะครับ เวลาแบตต่ำจนถึง 48 ก็ให้ตัดไปใช้การไฟฟ้าหรือว่าบายพาสการไฟฟ้าครับ เมนูที่ 13 ก็กลับมาใช้แบต เมนู 16 นะครับ ก็ชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ ตั้งเป็น OSO นี่ก็เป็นเสียงปุ่มกดนะครับ ข้ามไปนะครับ เป็นแรงดันชาร์จครับ แบตเตอรี่ของผมนะครับ NMC 250 แอมป์ครับ ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ 57.8 เมนู 27 เป็นโวลต์ลอยนะครับ เต็มที่เมนูที่ 27 นี้นะครับ ที่ 57.5 เมนู 29 ต่ำตัด shutdown ครับ ก็เวลาไม่มีไฟ AC in เข้าร่วมครับ มันจะตัดที่เมนูนี้นะครับ ก็ถ้าตั้ง 25 ก็ถือว่าตั้งต่ำไปครับ ส่วนมากก็จะตั้งไว้ที่ 47 โวลต์ครับ ผมตั้งไว้เท่านี้นะครับ เมนูหลังๆนะครับ ก็จะเป็น equalization นะครับ เป็นการ balance แบตเตอรี่นะครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่ตระกูลลิเธียมนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่านะครับ เมนู 38 นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นการตั้งค่าใช้งาน grid tie นะครับ เวลาใครตั้งเป็น on นะครับ มันก็จะมีการดันไฟออกในฝั่ง Input นะครับ ถ้าจะเข้าไปตั้งค่านะครับ ก็จะมีรหัสของเขานะครับ ก็คือ 4743 นะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ได้ใส่รหัสมันจะตั้งไม่ได้ ถ้าเป็นตัว E คือเปิดครับ ถ้าเป็นตัว D คือ Disable ครับปิดไว้ เราไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันไม่มีกันย้อนครับ ก็สามารถตั้งค่าด้าน Output ได้นะครับ ว่าจะให้มันจ่าย Output line 2นะครับที่กี่โวลต์นะครับ นี่ก็ลองไปศึกษากันเอา ทดสอบดูแล้วนะครับ เครื่องนี้ไม่มีปัญหานะครับ ที่มันขึ้น GT กระพริบนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับ เวลาเครื่องมันทำงานปกตินะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามันไม่เห็นแรงดันครับด้าน AC เพราะว่ามันยังไม่บายพาสนะครับ แต่มันมีไฟ AC มาลอยอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ต้องไปกังวลครับ ไม่เกี่ยวกัน